ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของ สูตรเด่นบนอีกหนึ่งสูตรนะครับมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเป็นสูตรเด่นบน สี่ตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะฮะสูตรที่สามนะครับ อ่าและอันนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ คลิปที่แล้วนะครับผมได้นำในส่วนของสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง ลงให้กับ เอฟ ซี นะครับได้รับชมกันแล้วก็นำในส่วนของ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับมาจับตัวเลขกันนะฮะก็จะได้ในส่วนของ สิบหก ตัววินนะฮะอ่า เอฟ ซี ก็จะดูว่าเลขอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับผมก็เลยจะ นำในส่วนของเด่นบนอีกหนึ่งสูตรนะครับมาให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ แล้วก็จะนำมาตัดกับในส่วนของชุดวินสิบหกตัวนี้นะครับเพื่อให้ ตัวเลขเขาดู น้อยลงนะครับเพื่อเราจะได้ นำไปซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขออ่านคำเตือนนิดนึงนะฮะ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของสูตรที่สามนะฮะ สูตรที่สามก็จะเป็นในส่วนของเด่นบนนะฮะมาเฉพาะในตำแหน่งของหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนเท่านั้นนะฮะ เราไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับตัวนี้เราจะหาในส่วนแค่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่สามนะครับก็จะนำมาสมทบเพิ่มเติมกับสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ กระชับเรื่องตัวเลขนะครับให้ เรามีตัวเลขน้อยตัวลงนะฮะไปซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลของงวดที่จะถึงนี้นะฮะของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะฮะในส่วนของสูตรนะครับ ก็จะไล่ให้ดู เอฟ ซี ดูก็ประมาณสักแปดงวดนะครับก็ตั้งแต่งวดที่ออก เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หกล่างสี่ สี่นะฮะเริ่มแต่งวดนี้เลยนะฮะก็ประมาณแปดงวดนะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะ สูตรนะครับผมก็จะใช้ในตำแหน่งของหลักหน่วยนะฮะ บวกกับหลัก สิบบนนะครับหลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบบนนะฮะสูตรนี้นะฮะ อ่าอย่างตัวนี้นะครับสูตรหกบวกสี่เท่ากับสิบนะฮะ สิบเราก็วางด้วยตำแหน่งเลขศูนย์นะฮะตัวแทนของเลขสิบนะฮะ แล้วนับต่อมาครับหนึ่ง สอง และตำแหน่งที่สามให้บวกด้วยสองนะครับก็คือสี่นะฮะ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับก็คือเด่นสี่ตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ สูตรนี้ง่ายๆครับแต่ว่า สถิติเขาเดินดีนะฮะ และช่วงนี้ก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะนำมาตัดกับสูตร พี หนึ่ง กับไอ้โทษทีนะสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองนะครับอย่างงวดนี้นะครับเขาก็ออกไปที่ ห้าหนึ่งบนนะฮะงวดนี้เขาก็ เข้าไปที่เลขหนึ่งนะฮะตัวนี้ เรามาดูในส่วนของงวดถัดไปนะครับหนึ่งบวกห้านะครับเท่ากับหกนะฮะก็นับต่อไปเลยครับหก เจ็ด แปด บวกสองครั้งนะครับบวกอีกสองแต้มก็คือศูนย์นะฮะ ผลรางวัลนะครับงวดนี้เขาออกไปที่เก้าสิบนะเก้าสิบงวดนี้ก็ เข้าไปในส่วนของตำแหน่งที่สี่นะครับก็คือเลขศูนย์ งวดถัดไปนะครับงวดที่ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับก็ใช้ในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับบวกด้วยหลัก สิบบนนะฮะ เก้าบวกศูนย์ได้เท่ากับเก้านะฮะก็เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็ สามนะครับ งวดนี้ก็ถูกไปที่ในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับก็เข้าไปในตำแหน่งของหลักสิบบนนะฮะ งวดต่อไปนะครับเก้าบวกเจ็ดนะครับเท่ากับสิบหกนะฮะก็วางด้วยหกนะฮะ เจ็ด แปดแล้วก็บวกอีกสองแต้มนะครับก็คือศูนย์นะฮะ อันนี้จะบวกหนึ่งนะครับอันนี้ก็บวกหนึ่งนะฮะบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนะครับ งวดนี้เขาออกไปที่ห้าเจ็ดนะฮะ ในส่วนของตัวเด่นก็เข้ามาในตำแหน่งของหลัก หน่วยบนนะครับ เดี๋ยวปรับให้ขนาดใหญ่นิดนึงนะฮะ เรามาดูในส่วนของงวดถัดไปนะครับห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสองนะฮะก็ได้สอง สาม สี่แล้วก็หกนะฮะ งวดนี้ก็ถูกไปที่สี่ สี่นะครับก็เข้า ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะฮะ งวดนี้นะครับก็สี่บวกสี่นะครับเท่ากับแปด เดินหน้าหนึ่งแต้มครับเก้าเดินหน้าอีกหนึ่งแต้มครับศูนย์แล้วก็บวกอีกสองแต้มครับ เท่ากับสองนะฮะ งวดนี้เขาออกไปที่เจ็ดเก้าบนนะฮะงวดนี้ก็เข้ามาในตำแหน่งของหลัก หน่วยบนนะฮะ เรามาดูในส่วนของงวดถัดไปนะครับเก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหกนะฮะ ก็วางด้วยเลขหกนะครับบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแล้วบวกสองเป็นศูนย์นะครับ ก็ได้เลขเด่นหกเจ็ดแปดศูนย์นะครับผลรางวัลของงวดล่าสุดนะครับของงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะสองตัวบนเขาออกไปที่หกสามนะงวดนี้เขาก็ ถูกไปที่ในตำแหน่งที่หนึ่งครับคือตำแหน่งของหลักสิบบนครับ เรามาหาในส่วนของงวดที่จะถึงนี้เลยนะงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์นะครับสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ เราก็จะใช้ในตำแหน่งของหลักสิบนะฮะบวกกับหลักหน่วยบนนะฮะหกบวกสามนะฮะเท่ากับเก้านะฮะ เก้านับต่อไปครับศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับ เลขเด่นงวดนี้นะฮะของงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์นะครับในส่วนของสูตรที่สามนะครับก็คือได้เก้าศูนย์หนึ่งสามนะฮะ เอาเราลองมาจับชนกันนะครับ เราขอปรับกล้องนิดนึงนะฮะ ชนกันนะครับในส่วนของสูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์หนึ่งสี่นะฮะ สูตรที่สองได้ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแล้วก็สูตรที่สามที่เพิ่มเติมมานะฮะก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับ เลขที่เราจะเห็นว่าชนกันนะครับก็คือเลข เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ทั้งสูตรที่สามแล้วก็ สูตรที่หนึ่งเขาชนกันสามตัวนะฮะนั่นแสดงว่าในส่วนของสามตัวนี้จะเป็นในส่วนของเลขเด่น บนนะฮะหนึ่ง อ่าเราลองมาจับหาในส่วนของเลขวินนะฮะเลขวินเราก็จะหาในส่วนของเลขอะไรที่มีเลข เก้าเลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งนะครับเป็นตัวยืนไว้ก่อนนะฮะ เก้านะครับก็นี่ฮะก็จะเป็นแถวนี้นะครับทั้งแถวเลย แล้วก็ศูนย์นะครับ แล้วก็หนึ่ง อ่าจากสิบเอ็ดจากสิบหกตัวนะครับ เมื่อเรานำในส่วนของสูตร ที่สามนะครับมาจับเพิ่มตัวเลขก็จะน้อยลงนะฮะก็จะเหลือเพียงแค่ สิบสองตัวนะฮะสิบสองตัวเด่นนะครับ ก็จะได้เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ อ่าสิบสองตัวนี้ยังไม่ปักหลักนะฮะเดี๋ยวเราจะหาในส่วนของชุดปักหลักมาจับอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเลขก็จะได้ ไม่ต้องซื้อกลับนะฮะเราก็จะลดจะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้นะครับ เราก็จะจับนี้ครับเก้าห้านะฮะเนี่ยเก้าหก เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดนะฮะ เพราะตัวนี้ไม่ชนกับในตำแหน่งของ สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สามนะครับ ส่วนในสูตรที่สองเราก็จะวางเป็นตัวยืนไว้ ตัวยืนไว้เลยนะฮะในการจับนะ อ่าเดี๋ยวสำหรับในส่วนของ คลิปถัดไปนะครับผมจะนำในส่วนของชุดสองตัวบนนะครับอีกหนึ่งสูตรนะครับ เราจะนำมาประกบกันนะครับอีกหนึ่งสูตรนะฮะเป็นสูตรปักหลักเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อจะ นำมาคัดในส่วนของสิบสองตัวนี้นะฮะเพื่อจะให้เหลือน้อยตัวลงนะฮะ ก็คอยติดตามนะครับว่าในส่วนท้ายที่สุดแล้วเลขเด่นของสองตัวบนงวดนี้เขาจะเป็น เขาจะเด่นตัวไหนเป็นตัวเด่นที่สุดนะครับก็คอยติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะนำในส่วนของชุด เลขเด่นนะครับอีกสองสูตรนะครับมานำประกบกันนะฮะแล้วก็จะมาจับกันในส่วนของชุดวินสิบสองตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะพอประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ก็เข้ามารับชมในช่องอาจารย์ลุงพารวยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับก็คอยติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ